ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
แล้วนี้เท
แล้วนี้เทอญสา
ิน สา ธุ
ธุ
ท่านี้ปรารถนา ท่านี้จะคล้องก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวเดินเข้าไปหนึ่งก้าวทำเป็นเดินเข้าโอเค ชิดปุ๊บ แล้วก็สวดคาถาขององค์ปู่ หนึ่งจบ สวดออก สวดออกให้ได้ ให้คนข้างๆได้ยินเสียงนะคะ
อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ นะละ มาละนังสุขังอรหังสุข โยนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จตุมหาราชิกายะขะคันตาคังสุโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ
อธิษฐานเลย วางไว้ให้ชิดกับนั่น แล้วก็ถวายดอกไม้ไปกับองค์ปู่เลย <coughs> จ้า <coughs>